你最最最重要。
หนี่ฮ่าว สวัสดีค่ะ วันนี้เจก็ยินดีนำเสนอคลิปใหม่ เป็นเรียนจีนจากรายการ chuang สองพันยี่สิบ ค่ะ เป็นรายการวาไรตี้ของจีนเนาะ จะคล้ายๆกับ Produce หนึ่งร้อยเอ็ด ของเกาหลี ซึ่งรายการนี้กำลังออกอากาศอยู่ในช่อง WeTV นะคะ รายการนี้สาวๆ น่ารักทุกคนเลย แล้วก็พิเศษสุดๆ มีสาวไทยสุดน่ารักด้วยนะคะ นั่นก็คือ nene zhengnaixin ค่ะ ตอนที่เรากำลังจะติ่งเนี่ย เจคิดว่ามันก็จะดีกว่าถ้าเรารู้คำศัพท์จีนบางอย่างจากรายการเนาะทำให้การดูรายการเนี่ยมันยิ่งสนุกสนุกยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เรามาเริ่มกันที่ชื่อรายการค่ะ รายการนี้ชื่อเต็มจะเรียกว่า chuangzaoying 二零二零年นะคะ งั้นเรามาดูคำศัพท์ในคำว่า chuangzaoying กันค่ะ ตรงนี้นะ อันนี้อ่านว่า chuangzaoying ค่ะ แล้วก็ข้างล่างจะแบ่งเป็นช่วงเจ้านะคะ ช่วงเจ้าตัวนี้นะคะ
ช่วง
จะแปลว่าสร้างสรรค์ หรือว่าถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษจะแปลว่า produce ค่ะ ส่วนคำว่าอิงข้างล่างนะคะ ตัวนี้แปลว่าแคมป์หรือแปลว่าค่ายค่ะ ช่วงเจ้าคือ produce อิงคือแคมป์รวมกันจะแปลว่า
Produce
produce camp แต่ปีนี้รายการนี้จะใช้โปรโมทโดยใช้ชื่อว่า chuang สองพันยี่สิบ เฉยๆค่ะ ส่วนเอ้อหลิงเอ้อหลิงนะคะ เดี๋ยวเจจะเขียนไว้ตรงนี้นะ เอ้อหลิง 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 คือปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เวลาเราจะพูดเลขปีในภาษาจีนนะคะ เราจะไม่พูดว่า สองพันยี่สิบ แต่เราจะอ่านเป็นตัวๆเลยค่ะ เอ้อคือ สอง หลิงคือ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ถัดมานะคะ คำนี้เป็นอีกคำหนึ่งที่เราได้ยินบ่อยมาก คำนี้จะอ่านว่าเฉวยเหวียนเฉวยเหวียนนะคะ แปลว่าเด็กฝึกค่ะ ในรายการนี้นะคะ ทุกคนยังเป็นเด็กฝึกอยู่ เพราะฉะนั้นคำแรกเฉวยตรงนี้นะคะ จะแปลว่าเรียนรู้ เพราะว่าเด็กฝึกทุกคนยังต้องเรียนรู้นะคะ
เพราะ
ก็เลยใช้คำว่าเฉวยเหวียนเนาะเฉวยตัวนี้นะคะ มันมาจากเต็มๆคือคำว่าเฉวยสีที่แปลว่าการเรียนรู้ค่ะ
学
เพราะฉะนั้นในรูปนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นเฉวยเหวียนกันหมดเลยเนาะ มีเฉวยเหวียนก็ต้องมีเจี้ยวเลี่ยนสิคะ เจี้ยวเลี่ยนก็คือ mentor สี่คนนี้เลยค่ะ เจี้ยวเลี่ยนจะแปลว่า mentor หรือหมายถึงครูฝึกโค้ชอะไรก็ได้นะคะ โค้ชฟุตบอลเราก็จะใช้คำว่าเจี้ยวเลี่ยนเหมือนกันค่ะ เจี้ยวตัวแรกตรงนี้นะคะ แปลว่าการสอน สอน ส่วนเลี่ยนตัวหลังนะคะ แปลว่าฝึก สอนกับฝึกก็กลายมาเป็นเจี้ยวเลี่ยนที่แปลว่า mentor ค่ะ จะมีวิกตอเรีย เทา ลู่หาน เหมาค่ะ ถัดมานะคะ สไลด์นี้จะมี สามคำ สามคำนี้เป็นขั้นตอนที่เด็กฝึกจะต้องฟันฝ่า เรามาดูกันที่คำแรกค่ะ คำนี้อ่านว่าเชิงยาว เชิงยาวนะคะ เชิงยาวแปลว่า support ค่ะ หรือหมายถึงการโหวตนะคะ เด็กๆทุกคนจะอยากให้พวกเราเชิงยาวให้เขานะคะ ก็คือการ support หรือว่าการโหวตคะแนนให้เขาค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเฉิงถวน เฉิงถวนตรงนี้จะหมายถึงการเดบิวต์ค่ะ การได้เดบิวต์ซึ่งเป็นเป้าหมายของเด็กฝึกทุกคนเนาะ เฉิงตัวแรกนะคะ แปลว่ากลายเป็น ส่วนถวนตัวหลังเนี่ยแปลว่ากลุ่ม กลายเป็นกลุ่มก็คือหมายถึงการเดบิวต์ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คำนี้อ่านว่าหนี่ถวนหนี่ถวนจะเห็นได้ว่ามันคือถวนตัวเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นถวนตัวหลังตัวนี้จะหมายถึงกลุ่มแน่นอนค่ะ แต่คำข้างหน้าหนี่ตัวนี้นะคะ จะหมายถึงเด็กผู้หญิง กลุ่มเด็กผู้หญิงมันจะหมายถึง
หมายถึง
girl group นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกคนจะต้องเชิงยาวให้เด็กฝึกที่ตัวเองชอบเนี่ยได้เฉิงถวน เพื่อจะได้กลายเป็นหนี่ถวนค่ะ ในรายการช่วง สองพันยี่สิบ เนี่ย เด็กฝึกทุกคนจะถูกแบ่งออกเป็นทีมทีมเพื่อที่จะทำการแสดงค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าทีมในภาษาจีนนะคะ จะใช้คำนี้เลยค่ะ คำนี้อ่านว่าจู่นะคะ เสียงสาม แปลว่าทีม แล้วแต่ละทีมเนี่ยจำเป็นจะต้องมี center ใช่ไหมคะ คำว่า center นะคะ
คำว่า
จะอ่านว่าจงชินเว่ยนะคะ จงชินเว่ย เพราะว่าจงชินตัวนี้นะคะ มันแปลว่าศูนย์กลางหรือว่าตรงกลางค่ะ คำว่าเว่ยตัวหลังนะคะ
แล้ว
มันมาจากคำเต็มๆคือคำว่าเว่ยจื้อนะคะ ที่แปลว่าตำแหน่ง เพราะฉะนั้นศูนย์กลางอยู่ตรงกลาง ตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือหมายถึงการเป็น center ค่ะ พอเราแบ่งตำแหน่งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการทำการแสดงหรือว่า stage นั่นเอง คำว่าการแสดงเราจะใช้คำนี้นะคะ อ่านว่าอู่ถายนะคะ อู่ถาย จะมีคำหนึ่งที่ใช้บ่อยนะคะ คือคำว่าเปียวเหยียน ตัวนี้ก็จะความหมายเหมือนกันนะคะ แปลว่าการแสดงทั้งคู่ เปียวเหยียนค่ะ จะใช้คำไหนก็ได้ อู่ถ่ายก็ได้ เปียวเหยียนก็ได้นะคะ ถัดมานะคะ มีฝั่งรุ่นน้องก็จะต้องมีฝั่งรุ่นพี่ค่ะ รุ่นที่หนึ่งก็จะเป็น Rocket Girl รุ่นที่สองจะเป็น Rice เนาะ รุ่นพี่ Rice นะคะ ก็จะมีความหล่อเท่เนาะ เราจะมาเรียนคำว่ารุ่นพี่กันค่ะ คำว่ารุ่นพี่นะคะ เราจะใช้คำว่าเฉียจาง เฉียจางตัวนี้นะคะ เฉียตัวแรกนะคะ มันแปลว่าการเรียนรู้เนาะ การเรียน แล้วก็จางตัวหลังนะคะ มันแปลว่าอายุมากกว่าค่ะ รุ่นพี่การเรียนรู้ที่อายุมากกว่าเนี่ยก็คือหมายถึงรุ่นพี่เฉยๆนั่นเอง เราจะใช้คำนี้ในที่โรงเรียนก็ได้นะคะ สมมุติเราพูดถึงรุ่นพี่ในมหาลัยหรือที่โรงเรียน เราก็จะใช้คำว่าเฉียจางค่ะ คำสุดท้ายนะคะ จะเห็นได้ว่าเจเอามาเป็นรูปรวมนะคะ คำสุดท้ายคำนี้จะอ่านว่าเมิ่งเฉียงนะคะ เมิ่งเฉียง คำนี้แปลว่าความฝันค่ะ รายการช่วง สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นรายการตามล่าความฝัน เพราะว่าทุกคนในที่นี้ในรูปนี้เลยค่ะ มีเมิ่งเฉียงที่จะเป็นนักร้องถึงได้มารายการนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเมิ่งเฉียงแปลว่าความฝันค่ะ รายการนี้ก็มีสาวๆ น่ารักน่ารักเยอะมากนะคะ เพื่อนๆชอบคนไหนก็กดโหวตได้ผ่านทางแอป
ใครชอบ
weTV เลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้คำศัพท์เล็กๆ น้อยๆไว้ดูรายการ chuangzaoying เออหลิงเออหลิงเหนียนกันอย่างสนุกสนานค่ะ คลิปต่อไปเจก็จะสอนจีนจากซีรีส์สนุกๆต่อนะคะ วันนี้เจไปแล้วนะคะ谢谢และ再见ค่ะ